ชื่อนี้จำไม่ลืม มาดามแป้งไม่ปฏิเสธรอดูเชิงดิโอโก้ นายหญิงแห่งสิงห์เจ้าท่า ไม่ปฏิเสธในการดึงตัวอดีตดาวยิงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีม แต่ยังรอดูเชิงเพราะมีหลายทีมสนใจ นวลพรรณ ล่ำซำ ประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ยักษ์ใหญ่แห่งโตโยต้าไทยลีก ไม่ปฏิเสธที่จะดึงตัวดิโอโก้ ลุยซันโต กองหน้าของยะโฮมาร่วมทัพ แต่ขอดูเชิงก่อน อดีตดาวยิงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวย้ายกลับมาเล่นที่โตโยต้าไทยลีก หลังสัญญาของเจ้าตัวกับยะโฮนั้นเหลือเพียง 6 เดือน โดยมีบีจีปทุมยูไนเต็ดสนใจดึงมาร่วมทีม โดยมาดามแป้งให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐสปอร์ตว่าสำหรับดิโอโก้เป็นนักฟุตบอลที่แป้งรู้จักดีตั้งแต่เขามาเยือนที่แพทสเตเดียม เขาเป็นแข้งที่มีความสามารถ แต่ตอนนี้คงต้องรอก่อน เพราะสัญญากับยะโฮยังไม่หมด ที่สำคัญทราบว่าหลายทีมกำลังสนใจเขาเช่นกัน จำได้ดีเขาเป็นคนกวาดเรียบทั้งสนามในเกมนัดสุดท้าย จนทำให้เราตกชั้น มาดามแป้งรำลึกเหตุการณ์ที่ดิโอโก้ ลุยซันโตยิง1ประตูในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะ 5-1 ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล ส่งผลให้การท่าเรือตกชั้นในปี 2015 สำหรับดิโอโก้ ลุยซันโตมีผลงานยอดเยี่ยมสมัยค้าแข้งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิง 133 ประตู รวมทุกรายการเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีม